ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวคนในแคนโองิดสาขาสองนะครับผมนะก็สาขาสองนะครับก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ เวลสองนะครับเก็บยศอยู่ที่เท่าไหร่ไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดสิบสี่ นะครับผมนะก็สมาชิกในแคนตอนนี้นะครับมีอยู่สิบสี่คนนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวทุกคนเลยนะว่า อยู่ว่ามีใครบ้างนะครับผมทัวร์นาเมนต์ก็ สองพัน กว่านะครับ ก็โอเคนะครับผมสำหรับหอยแครงเลยนะครับก็นี่เลยครับผมนะ น้องอางายนะครับน้องจาโม่แหละชื่อในเกมก็โอจาโม่นะครับน้องอางายนะครับ ก็สำหรับแคนนี้นะครับมีที่ปรึกษาอยู่สองคนนะครับผมก็จะมีส่วนกับ น้องโออกผมอกหักนะครับผมแล้วก็มีของจ่ารุดนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าเพราะเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันนะเพราะว่าเห็นน้องอาเคยบอกว่า ส่วนใหญ่ในแคนน่ะก็จะมีแต่เพื่อนๆเขา ในโรงเรียนนั่นแหละมั้งนะ ก็เป็นเพื่อนในโรงเรียนเขาแหละส่วนใหญ่เนาะแล้วก็รีวิวคนแรกกันนะครับก็มีผมนั่นแหละเออหนึ่งคนแหละ แล้วก็ <clears throat> จะมีส่วนของน้องอะไรวะ น้องทันนะครับน้องทันเก่งเนาะเออคนนี้เลย น้องทันเก่งนะครับอยู่ที่ห้าสิบสองนะครับผม ต่อไปก็น้องน้องอะไรวะน้องปายก๊อตนะครับ น้องปายก๊อตนะครับนี่เวลหกสิบเอ็ดนะครับผม แล้วก็มีของน้องออมสินนะครับผมเวลที่หกสิบเอ้ยห้าสิบหกนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของน้องมินพนมเปญนะครับน้องโอมินพนมเปญนะครับผม เวลอยู่ที่ห้าสิบหกนะครับผมแล้วก็มีน้องจาอามนะครับ เวลอยู่ที่ห้าสิบเก้านะครับผม แล้วก็มีน้อง โอ เอส เอส นะครับเวลอยู่ที่หกสิบสามนะครับผมนะ แล้วก็มีน้องของ เค พี อาหมวยนะครับตอนนี้เขาไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะครับเพราะว่า เห็นอาแบบว่าคนที่จะเข้าแคนต้องเปลี่ยนชื่อเนาะส่วนใหญ่น่าจะเป็น สาวอาสาวอาสาวของอานะครับผมเออนะรู้กันแค่นี้พอนะคุณดู แล้วก็มีส่วนของโอบอสนะครับ แล้วก็มี โอแฟนออมด้วยนะครับผมนะ แล้วก็มีน้องโอคิงนะครับ คนนี้เนี่ยเนาะ แล้วก็ดูน้อง คนนี้นะเออประมาณนี้นะครับผมสำหรับคนในแคนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ผมไม่รู้นะว่าเขาจะรับคนเข้าแคนหรือยังนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่มี น้องอาก็ยังไม่ได้มาบอกนะครับว่าจะรับคนหรืออะไรประมาณนี้เนาะ ก็จริงอะผมแบบจริงๆผมมีโอกาสที่ได้ไปยังไงอะจะได้ไปรีวิวสาขาหนึ่งนะแต่ว่าผมออกมาก่อนนะครับก็เลยไม่ได้รีวิวเนาะ ก็ออกมาสาขาหนึ่งนะครับตอนที่เห็นว่าน้องอา จะย้ายไปสาขาสองนะครับผมก็เลยออกแคนตอนนั้นเลยก็ไปทำแคนสักพักเอ้สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ออกแคนมาอยู่สาขาสองกับน้องอานะครับ น้องอาบอกก็เข้าเลยนะครับไม่ต้องเทสนะหดเกินนะเออ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนในแคน โอหงิดสาขาสองนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะ ก็ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรแบบหนึ่งหนึ่งกับคนไหนก็บอกผมได้เลยนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปเลย อยากให้ผมทำคลิปอะไรอยากให้ผมแกล้งอะไรใครก็คอมเมนต์ได้เลยครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลากันผมสวัสดีครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะทุกคนจุ๊บๆไปแหละ